瞬間からまず我々がしっかりアグレッシブにプレーする。
เริ่มเป่านกหวีดเข้าดุดันเลยนะครับ
で、我々のプレーをリズム、あリズムをつかむためには、まずボールを奪いに行く。
เราต้องเล่นตามจังหวะของเรา
全員。
เราต้องแย่งบอลมานะครับ
そして我々の手リズムをつかもう。ボールを動かそう。
เล่นตามจังหวะเคลื่อนเคลื่อนตามจังหวะของเรานะครับ
いい。それがすごく大事。相手のゆっくりしたテンポに合わせちゃダメだよ。
เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะ อย่าไปตามจังหวะของคู่ต่อสู้นะครับ
この前のゲームと同じように、我々がまず仕掛けよう。しっかりと。
เล่นเหมือนเกมครั้งก่อนนะเล่นเอามาเป็นจังหวะของเราให้ได้
守備も、守備も攻撃も。で、シュートを積極的に打つ。
ทั้งเกมรับเกมรุกแล้วก็หาทำหาเข้าทำประตูให้เร็วนะครับ
そしてチームとしてしっかり団結して、
แล้วก็รวมเป็นหนึ่งนะทุกคนนะครับ
そしてサッカーを楽しもう。
แล้วก็เล่นเกมให้สนุกนะครับ
สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ผมเอาคลิปนะครับที่โค้ชทากายุกินิชิกายะนะครับได้กำชับนักเตะทุกคนนะครับก่อนที่จะลงสนาม ซึ่งโค้ชนิชิกายะนะครับก็มุ่งเน้นเกี่ยวกับ การเล่นนะครับโดยลงไปนาทีแรกต้องเข้าบอลดุดันทันทีนะครับไม่มีผ่อนนะครับไม่มีโรย เข้าดุดันทันทีแล้วก็พยายามนะครับถ้าเกิดเสียบอลจะต้องรีบแย่งบอลกลับคืนมา เพื่อที่จะเล่นตามจังหวะของเรานะครับ คือเล่นตามเกมตามจังหวะของเราซึ่งโค้ชได้ลงแท็กติกไว้ นะครับให้เล่นทั้งกองหน้ากองหลังให้เล่นตามจังหวะเราเท่านั้น และอย่าพยายามให้คู่ต่อสู้เนี่ยไปกำกับจังหวะในเกม และที่สำคัญครับบอลจะต้องมุ่งตรงไปข้างหน้าเข้าหานะครับประตูของคู่ต่อสู้ จุดนี้แหละครับเป็นจุดที่นิชิกายะพยายามมุ่งเน้นให้กับ ทีมชาติไทยชุดยูยี่สิบสามตรงนี้เป็นหัวใจเลยก่อนจะลงสนามนะครับภาพรวมแต่ว่ารายละเอียดแท็กติกเนี่ย นิชิกายะได้ลงให้กับ บรรดานักเตะทุกคนก่อนหน้านี้ไปแล้ว ซึ่งทุกคนก็รักษาวินัยนะครับแล้วก็ สำหรับการแข่งขันที่สำคัญในระบบ Japan Way นะครับ ผมก็พบหลายๆข้อนะที่มันตรงกับนิชิกายะโค้ชนักเตะของเรา เช่นนะครับจะต้องเอาลูกฟุตบอลเนี่ยมาอยู่กับทีมเรา และเราจะต้องเป็นผู้คุมเกมนะครับคุมจังหวะของเกมทั้งหมด ให้ได้เยอะที่สุด แล้วก็ฟุตบอลเนี่ยจะต้องมุ่งตรงไปข้างหน้าสู่ประตูของคู่ต่อสู้ และนะครับจะต้องเล่นในจังหวะที่ดุดัน พูดได้ง่ายว่าต้องเพรสตลอดนั่นแหละ นะครับแล้วมีความเร็วสูง สิ่งเหล่านี้แหละครับเป็นสิ่งที่ ผมคิดว่านะฟุตบอลสมัยใหม่จำเป็นต้องมี แล้วก็ฟุตบอลที่อยากจะยกระดับตัวเองเนี่ยขึ้นไปสู่ในระดับทวีป หรือระดับโลกจะต้องมีปรัชญาจุดนี้นะครับอยู่ในทีม และญี่ปุ่นเองเนี่ยเขาพยายามพัฒนาเรื่องนี้มาตลอดระยะเวลาเกือบยี่สิบปีตั้งแต่มี Japan Way มาเนี่ย ระบบฟุตบอลญี่ปุ่นทีมญี่ปุ่นเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ ตั้งแต่สมัยก่อนทีมชาติญี่ปุ่น ก่อนที่จะไปบอลโลกนะ เขาก็เล่นทรงบอลเหมือนกับเรานี่แหละ เหมือนกับเราเมื่อเมื่อในอดีต คือไทยกับญี่ปุ่นไม่ได้ห่างกันหรอกครับ เล่นทรงบอลเหมือนกันนะครับ ญี่ปุ่นกับไทยเล่นบอลเหมือนกันจริงๆแต่ยุคคุณปิยพงษ์อะฮะ ดูลักษณะนักเตะญี่ปุ่นนักเตะไทยเนี่ยถ้าสลับข้างกันก็มันก็เหมือนประเทศเดียวกันเลยแหละครับ เป็นลักษณะเดียวกันซึ่งแตกต่างจากเกาหลีนะ เกาหลีเนี่ยเขาเขามีลักษณะบุกดุดันมามาตั้งแต่นานแล้วนะเขาได้ไปบอลโลกก่อนญี่ปุ่นเนี่ยเขาเป็นอย่างนั้นมานานแล้ว นะครับแต่ว่าญี่ปุ่นเข้ามาต่อยอดบางสิ่งบางอย่างเพิ่มเข้าไปในระบบแท็กติกมากกว่า ทำให้ญี่ปุ่นไปได้ไกลกว่า แต่หลังจากที่มี Japan Way นะครับ ตั้งแต่ ยี่สิบ ปีที่แล้วเริ่มมี Japan Way เนี่ย ทีมชาติญี่ปุ่นได้เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ จนถึงยุคนี้ฟุตบอลญี่ปุ่นยุคนี้กับยุคฟุตบอลญี่ปุ่นยุคตั้งแต่คุณปิยพงษ์ไปเนี่ย เมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนกันนะเล่นเล่นคนละอย่างอะนะ แต่ทีมชาติไทยของเราเนี่ย ยี่สิบสามสิบ ปียังไงก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ครับ แต่วินาทีนี้นั้นตอนนี้นะเราเปิดใจยอมรับระบบ Japan Way และ ให้ผู้ที่รู้และผู้ที่เป็นโค้ชนะที่มาจากระบบนี้จริงอย่างนิชิกายะกับอิชิเข้ามาเนี่ย มันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครับ มันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงมันสามารถข้ามกำแพงบางอย่างที่เราไม่สามารถจะข้ามได้ ดูเหมือนว่านักเตะเราจะเก่งนะ แต่มันไม่สามารถจะขึ้นไปสู่ในระดับที่สามารถต่อกรกับทีมท็อปเอเชียได้ จุดนั้นยังเป็นเหมือนเราแบกหินหรือแบกของหนักที่มันหนักเกินตัวเราอยู่ นะครับเหมือนเหมือนเอ่อ เอ่อมันมันมันเกินกำลังอะนะครับที่จริงผมอยากจะยกตัวอย่างเรื่องคางคกเดี๋ยวจะหาว่าผมบูลลี่ความจริงก็เป็นภาพนั่นแหละครับเราเป่าลูกโป่งมากเกินไปลูกโป่งก็แตก แต่ของญี่ปุ่นเนี่ยเข้าไปแบบสบายๆครับ จะเห็นได้ว่าทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ย เล่นฟุตบอลไม่เครียด เล่นฟุตบอลไม่แบกอ่าผมพูดอย่างนี้ดีกว่า ญี่ปุ่นลงสนามทุกครั้งในยุคนี้นะ เขาจะเล่นแบบไม่แบกไม่เกินกำลัง แตกต่างจากเกาหลีนะเกาหลีนี่ใส่สุดใส่สุดแล้วเกินร้อยด้วยเกินล้านด้วย แต่ญี่ปุ่นเขาเหมือนเขาเล่นสบายๆนะแต่เขามีปรัชญาอะไรบางอย่างทำให้เขารูปเกมเขาเนี่ยมันได้ผลมากกว่าที่มาเล่นแบบแบก นี่แหละครับเราต้องศึกษาเรื่องนี้ นะ สังเกตดูทีมไทยชุดยูยี่สิบสามเราลงสนามเมื่อเมื่อวานก่อนเนี่ย นะครับเขาลงสนามแบบเหมือนตอนนี้ยังมีอาการเหมือนแบกๆอยู่คือวิ่งสุดแล้วมีอาการเหนื่อยอยู่ แต่ระยะต่อไปผมคิดว่านะนี่มันเป็นช่วงเริ่มแรก ถ้านิชิกายะและอิชิลงแท็กติกไปเรื่อยๆเนี่ยนักเตะไทยจะกลายเป็นนักเตะที่ วิ่งตลอด เก้าสิบ นาทีและเล่นแบบสบายๆไม่ได้แบกแต่สามารถเอาชนะคู่แข่งขันที่มีฝีเท้าสูงๆได้ นี่แหละครับ ญี่ปุ่นหรือ Japan Way มันเป็นแบบนี้แหละครับ เดี๋ยวเรารอดูนะครับ มันมีหลายเรื่องหลายราวนะ เดี๋ยวผมจะรอดูการทำงานของ อิชิและนิชิกายะต่อไป เพราะว่าผมศึกษาระบบ Japan Way อยู่ในระดับหนึ่งนะครับ อาจจะมีเพื่อนหลายๆคนศึกษามากกว่าผมนะ แต่ผมดูแล้วนะคำพูดของนิชิกายะอิชิเนี่ย มันไปในแนวทางปรัชญานี้ทั้งหมด และปรัชญาตัวนี้เนี่ยเป็นปรัชญาสร้างชาติเลยนะครับ เป็นปรัชญาสร้างนวัตกรรมสร้างเยาวชนด้วย ดังนั้นนะครับ ตัวนี้สามารถเอามาใช้กับการประกอบธุรกิจ การทำหน้าที่นะครับ เป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นตำรวจเนี่ย ปรัชญาเหล่านี้ใช้ได้หมด โดยเฉพาะปรัชญา Football Family หรือครอบครัวฟุตบอลเนี่ย เราสามารถเอามาใช้ในครอบครัวเราได้ เอามาใช้ใน ถ้าท่านเป็นผอ.ท่านสามารถเอาไปใช้ในโรงเรียนได้นะ ปรับปรุงนะ เรื่องราวเหล่านี้เนี่ยให้เกิดประสิทธิภาพ นะครับ ให้เด็กๆเนี่ยหรือว่าให้ เราทำงานได้ดีขึ้น ให้บุคลากรในองค์กรเราเนี่ยมีการทำงานได้ดีขึ้น ดูไปดีๆครับ มันจะมีประโยชน์ต่อชีวิตเรา นี่คือฟุตบอลสร้างชาติครับ นี่คือ Japan Way นะ จุดนี้แหละครับเป็นจุดที่ผมอยากจะบอกว่า เราดูฟุตบอลเราอย่าดูแค่ผลชนะแพ้ เพื่อจะมีความบันเทิง หรือตอบสนองทางด้านความรู้สึกอารมณ์เราอย่างเดียวนะครับ เราควรจะดูฟุตบอลเพื่อที่จะให้เรา นะครับมีความสุขมีความสบายใจ นี่คือปรัชญาหลักของ Japan Way ดูฟุตบอลดูให้สนุกดูให้สบายใจ จะสบายใจได้เราต้องปล่อยวางได้นะ ผลแพ้ผลชนะเราต้องปล่อยวางได้ และเราต้องมีเมตตากรุณาต่อนักเตะก็เหมือนว่าเป็นลูกเป็นหลานเรา จุดนี้มันจะส่งกำลังให้กัน และลูกหลานเนี่ยจะต้องตั้งใจทำงานด้วย ตั้งใจเล่นในหน้าที่ของตัวเองในหน้าที่นักเตะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครอบครัวฟุตบอลมันเกิดขึ้นแล้วท่านจะเห็นชัดว่า เอ๊ะ Football Family เนี่ยมันจะเป็นจริงๆเหรอในการยกระดับทีมชาติ แน่นอนครับ ผมบอกไว้แล้วครับว่าระบบครอบครัวฟุตบอลหรือ Football Family เนี่ย ญี่ปุ่นเขาคิดขึ้นนะเพื่อแก้ปัญหาระบบสังคมวิธีคิดของคนเอเชีย เพื่อจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ยให้เป็นระบบทีมซึ่งสามารถขึ้นสู่ระดับโลกได้ ดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะค่อยๆพูดให้ท่านกระจ่างกันไปเรื่อยๆครับ แต่ผมคิดว่า ท่านที่ติดตามรายการผมมานานเนี่ยจะเข้าใจเรื่องนี้และเริ่มมองเห็นชัดเจนแล้วนะครับ ส่วนส่วนถ้าเป็นแบบนี้นะเราไปด้วยกันครับ เดินทางไปด้วยกันจนกว่า ทีมชาติไทยเราจะประสบความสำเร็จในระดับที่เราตั้งความหวังไว้นะครับ ถ้าเห็นแววแบบนี้นะครับ มันก็เหมือนเราเห็นเส้นทาง เส้นทางที่ทีมชาติไทยเราจะยกระดับไปสู่ระดับที่สามารถแข่งขันกับชาติอย่างซาอุดิอาระเบีย อุซเบกิสถาน ออสเตรเลีย หรือว่าแม้กระทั่งนะครับ อิหร่าน ญี่ปุ่น เกาหลี นี่แหละครับ เป็น way เดียวเส้นทางเดียวที่เราจะไปต่อกรกับทีมเหล่านี้ได้ ซึ่งมันจะนำมาซึ่งเป้าหมายนะครับ ถ้าเกิดเราตั้งเป้าว่าเราจะเป็นแชมป์เอเชียเนี่ย เป้าหมายเราอยู่ตรงนั้นเราจะขยับขึ้นไปสู่ใน top สิบ และ top ห้า ของเอเชีย เมื่อเราไปไม่ยอมหยุดนะ ไปไปแบบนี้ไม่ยอมหยุดนะ พัฒนาต่อยอด แล้วก็เพิ่มนะครับนักเตะขึ้นมาตามสายพานการผลิตขึ้นมาจากรุ่น ยู สิบเจ็ด เรื่อยๆนะครับ มาถึง ยู ยี่สิบสาม ก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ในระบบเดียวกันนี้นะ เมื่อเราตั้งเป้าไว้ที่แชมป์เอเชียแล้วเราเข้าสู่ top สิบ top ห้าแล้วเนี่ย เรื่องไปฟุตบอลโลกมันจะเป็นผลพลอยได้ทันที และจากนั้นนะ step ต่อไปเราจะไม่คิดถึงเรื่องว่าทำอย่างไร เราจะสามารถเล่นและต่อกรกับทีมระดับชั้นนำอย่างฝรั่งเศส อังกฤษหรือว่าเยอรมันได้ เป็น step เดียวกันครับกับทีมชาติญี่ปุ่นที่เขากำลังไปตอนนี้ ซึ่งเขากำลังมุ่งสู่การเป็นแชมป์โลก นะครับ การตั้งเป้าแบบนี้แหละครับดีนะครับ ผมยินดีนะเห็นด้วยกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น สำหรับทีมชาติไทยชุด ยู สิบเจ็ด นะครับ ผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า ทีมของโค้ชเซอร์เด็ดเนี่ยจะเด็ดมีลาภนะชุดของคุณอนุรุตนาคาไสยเนี่ย เป็นการเริ่มต้นนะครับในการเข้าสู่พื้นที่ของฟุตบอลทีมชาติของน้องๆนะครับรุ่นอายุตั้งแต่ สิบห้า ปีถึง สิบหก ปี สิบเจ็ด ปีเนี่ย จากระบบ Talent ไอ ดี ครับที่คัดเลือกเข้ามาทั่วประเทศ นะมีการสอบจองหวนด้วย เพื่อที่จะเข้ามานะครับทำหน้าที่รับใช้ชาติในการเล่นทีมชาติไทย เพื่อเกียรติของวงตระกูล เพื่อเกียรติของชีวิตนักเตะ และเพื่อส่งเสริม โปรไฟล์นะครับทำให้น้องๆ กลุ่มที่เข้ามาเล่นทีมชาตินี้ได้มีโอกาสไปเล่นกับทีมชั้นนำไม่ว่าจะอยู่ในไทยลีก ลีกยุโรปหรือลีกญี่ปุ่นนะในอนาคตเนี่ย อนาคตสดใสแน่ครับ นี่ครับเป็นจุดเริ่มต้น แล้วทีนี้นะครับ ทีมชาติไทยชุด ยู สิบเจ็ด ของเรานะครับที่กำลังเตรียมตัวแข่งขัน ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรุ่น ยู สิบเจ็ด ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียอยู่ณตอนนี้ ซึ่งถ้านับเวลาแล้วนะวันนี้ก็วันที่ ยี่สิบ กว่าแล้ววันที่สามนะ เหลือเวลาเพียงอีกไม่กี่วันนะครับก็จะลงสนามนัดแรกพบกับอุซเบกิสถาน คลิปนี้นะครับผมจะยังไม่พูดถึงเรื่องทีมของเซอร์เด็ด แน่นอนครับชุดของปรเมศละอองดีณัฐกิจโพสีเนี่ยเป็นชุดขวัญใจชาวไทยอยู่แล้ว ผมเชื่อว่ามีแฟนบอลนับล้านคนนะที่รอดูทีมนี้อยู่ นะครับถือว่าเป็นทีมขวัญใจชาวไทยเลย อันนี้อันนี้เดี๋ยวเราคุยกัน แต่ว่าผมอยากจะพูดภาพรวมเกี่ยวกับ ยู สิบเจ็ด ให้ท่านเพื่อนๆฟังก่อนนะครับว่า ชุดนี้เป็นชุดเริ่มแรกครับตามปรัชญานะของฟุตบอลเจแปนเวเนี่ย ช่วงอายุประมาณ สิบหก สิบเจ็ด ปีเนี่ยมันเป็นช่วงรอยต่อครับเขาเรียกว่าช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อแหละถ้าภาษาบ้านเรา ช่วงอายุตั้งแต่ห้าขวบถึงประมาณเก้าขวบสิบเอ็ดขวบสิบสองขวบเนี่ยเป็นชุดเริ่มแรกครับเป็นช่วงเริ่มแรกที่จะต้องทำให้เด็กๆในชอบฟุตบอล นะครับอยู่ใกล้กับฟุตบอลแล้วเริ่มเล่น basic ง่ายๆ แต่พอขึ้นมาถึงอายุ นะครับรุ่น ยู สิบหก นะครับสิบห้าปีถึงอายุสิบแปดปีเนี่ย เป็นช่วงเวลาหัวเลี้ยวหัวต่อที่นักเตะทุกคนจะต้องเลือกแล้วครับ หาความสามารถเฉพาะตัวของตัวเองเนี่ย ว่าจะไปในฝั่งมืออาชีพพีระมิดฝั่งขวาหรือจะไปฝั่งซ้าย จุดนี้เป็นทางแยกสำคัญเลย และตรงนี้เนี่ยเซอร์เด็ดจะเด็ดมีลาภได้ทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์ ในการปล่อยให้นักเตะแสดงความสามารถออกมาอย่างเต็มที่ทักษะนะครับที่น้องๆเขาจินตนาการและเล่นและเขาพยายามเล่นให้ได้อย่างที่เขาจินตนาการ มีความกระหายอยากได้ชัยชนะและการลงแท็กติกเนี่ยโค้ชจะเด็ดมีลาภเนี่ยลงแท็กติกให้อย่างเต็มที่ในระดับที่น้องๆเขาสามารถเล่นได้ ส่วนใหญ่แล้วนะจะเป็นการเล่นคำว่า by heart ก็เล่นจากหัวใจนั่นแหละครับก็คือเล่นตาม นะครับคุณสมบัติของ พรสวรรค์ที่น้องๆเขามี จุดนี้แหละเป็นจุดที่ถูกใจเรามากเลยเพราะว่าเราจะเห็น ดี เอ็น เอ ช้างศึกอย่างเต็มตัวเลยนะ ถ้าพูดจะไปนะ ถ้าพูดเกินไปมันก็เหมือนกับไก่ชนนี่แหละ ลูกไก่ชนยังไงก็เป็นไก่ชนเลยครับ ออกมามันก็สามารถชนกันได้เลย นี่แหละครับคือของแท้ของจริง นี่แหละคือหลายๆคนถามว่าทำไมยูเด็กๆเรา ยู สิบสอง ยู สิบเจ็ด ทำไมเตะดีเหลือเกิน ยู สิบหก เนี่ย ก็เพราะเรามี ดี เอ็น เอ ช้างศึกไงครับ นี่แหละเป็นสิ่งที่ญี่ปุ่นเขาบอกว่าอยากจะได้แบบนี้เหลือเกินที่บ้านเขาอะนะครับ เด็กๆเตะบอลเก่งตั้งแต่ออกจากท้องพ่อท้องแม่มา ก็เป็นนักเตะเสียแล้วนะ นี่นี่แหละครับ คือจุดพิเศษเลยนะที่เราเหนือกว่านะ จะว่าไปก็เหมือนบราซิลอะนะครับ เขาไม่ได้เข้าอะคาเดมี่เขาเดินเล่นนะตามท้องถนนเขาเล่นตามชายหาดเขาก็เป็นนักฟุตบอลชั้นยอดแล้ว นั่นคือ ดี เอ็น เอ ของบราซิลครับ ของไทยเราก็มีครับ เด็กเราเนี่ยนะครับ จริงๆ แล้วปรัชญาการทำบอลเด็กเนี่ย ผมคิดว่าอย่างนี้นะว่าอย่างอย่างเซอร์เดชเนี่ยท่านจะรู้ดีว่าทำไมท่านทำบอลบอลเด็กเก่งนะ เพราะว่าท่านรู้ว่าเด็กรุ่นนี้ต้องปล่อยให้มันเล่น <laughs> ถ้าถามเซอร์เดชก็ต้องพูดอย่างนั้นแหละ มันเก่งเด็กพวกนี้มันเก่งต้องปล่อยมันเล่น แล้วต้องแล้วต้องเข้าใจด้วยเข้าใจเด็กด้วย แล้วส่งเสริมเต็มที่ เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งเด็กจะเข้าใจว่าโอเคนะ เราจะไปฝั่งขวานะ เป็นมืออาชีพ มาถึงจุดจุดหนึ่งอ่ะเด็กในรุ่นนี้นะ generation ยุคนี้นะครับ ยุคที่เขาเป็นเนี่ยในรุ่นเขาเนี่ยเขาจะตัดสินใจเองครับ และสิ่งที่เราเห็นตอนนี้คือนักเตะอย่างนะครับณัฐกิจโพสีนะชัยวัฒน์เงินมาเหล่านี้เนี่ย แน่นอนครับเขาเริ่มเห็นเส้นทางเขาแล้วว่าเขาจะไปฝั่งมืออาชีพแล้วเขาแสดงออกตามจินตนาการเขาเต็มที่มันทำให้ฟุตบอลในในความคิดของเด็กเนี่ย มันออกมาระบายเต็มสนามไปหมดครับ เป็นสีเป็นสันเต็มไปหมดอ่ะณัฐกิจโพสีเลี้ยงแบบนี้ชัยวัฒน์เงินมาใช้ชั้นเชิงนะดนุพลบุปผาเนี่ยกัปตันทีมก็นึกถึงคุณพ่อคุณแม่ อนาคตเราจะต้องใช้หนี้ให้พ่อแม่เราให้ได้ เราต้องให้คุณพ่อคุณแม่เราสบายให้ได้ และเราจะต้องมีชั้นเชิงฟุตบอลเนี่ย คือ story เหล่านี้มันจะเต็มสนาม มันจะไม่มีนะไอ้ประเภทว่าเออเย็นนี้จะไปอ่าปาร์ตี้กับเพื่อนไหมหรือว่าโอ้แฟนโทรมาหรือว่าโอ้โหตอนนี้ค่าคอนโดเราเป็นยังไง ไม่มีครับ นี่แหละคือจุดที่มันเป็นเขาเรียกว่า pure มากเกี่ยวกับเรื่องจิตวิญญาณของความเป็นนักเตะ จิตวิญญาณของการสร้างเนื้อสร้างตัว มันอยู่ตรงนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันจึงเป็นการดูบอลที่มีสีสันที่สุดเลยคือรุ่น ยู สิบหก ยู สิบเจ็ด เนี่ย น้องๆเพิ่งออกมาจากขาสั้นนี่แหละกำลังอยู่ในวัยขาสั้นกางเกงขาสั้นนักเรียนเนี่ยนี่คือสุดยอดของของฟุตบอลนะ ซึ่งเราจะเห็น ดี เอ็น เอ ช้างศึกอย่างชัดเจนในทีมนี้ และจากนั้นนะครับ เคลื่อนจาก ยู สิบเจ็ด ขึ้นมายังชุดของนิชิกายะ หรือใครก็ได้ครับอยู่ ยู ยี่สิบ เนี่ย ในอนาคตที่เราอยากได้โค้ชญี่ปุ่นเนี่ย ตรงนั้นเขาจะเริ่ม ใส่แท็กติกที่สูงขึ้น กำลังจะบอกนักเตะทุกคนว่า ไอ้สิ่งที่เราเป็นนะ มันใช้ได้เฉพาะรุ่นเด็กนะ พอขึ้นมาสู่รุ่นอายุ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ปีแล้วเนี่ย น้องๆจะต้องไปเจอชุดที่ใหญ่ใหญ่ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งก็คือรุ่นใหญ่ที่เขามีประสบการณ์สูงกระดูกแข็ง ตรงนั้นมันจะเริ่มมีแท็กติกระดับสูงเสริมเข้าให้น้องๆแล้วมันจะมาตามสายพานการผลิตจนไปถึง ยู ยี่สิบสาม ที่เราเห็นนี่แหละครับ และผมเชื่อว่านักเตะอย่างเสกสรรราตรีนะ นักเตะอย่างยศกรบุรพาล้วนแล้วแต่ผ่านในวัย ยู สิบหก ยู สิบเจ็ด ที่เราเห็นอย่างนี้มาทุกคนครับ ดังนั้นนี่แหละคือเหตุผลที่ผมบอกว่าอย่าไปบูลลี่เด็กเลยอนาคตณัฐกิจโพสีชัยวัฒน์เงินมา อาจจะเป็นเหมือนเสกสรรราตรีก็ได้เมื่อขึ้นมาสู่ชุดใหญ่ ก็ต้องฝ่ากระแสนี้พูดง่ายๆว่ามายกเวทที่หนักขึ้นน่ะ มันไม่เหมือนตอนยกเวทที่เบานะ มันจะต้องใช้ energy นะมันต้องใช้วิธีคิด มันต้องใช้วิธีใช้กล้ามเนื้ออีกแบบนึงอ่ะ นะครับตรงนี้ตรงนี้แหละครับที่เราต่อยอดกันไม่ได้ ไม่ใช่ว่าโค้ชเราไม่เก่งแต่โค้ชเราต่อยอดยังไม่ได้เพราะเทคโนโลยีทางด้านความคิดเรายังไม่มากพอ แต่ญี่ปุ่นเขามีเทคโนโลยีทางด้านการใช้ความคิดในการสร้างระบบ Japan Way ขึ้นมาเนี่ย เรามอบให้เขาเถอะครับและเราก็เรียนรู้นะเหมือนโค้ชกวินเข้าไปเรียนรู้อยู่ตอนเนี้ยผมอยากให้โค้ชไทยเข้ามาทำงานกับอิชิทำงานกับนิชิกายะเยอะๆครับ ผมได้ยินข่าวนะมีโค้ชไทยนะที่ผมคิดว่าผมชอบมากๆเลย รุ่นรุ่นรุ่นไม่ใหญ่ด้วยนะครับเข้ามาทำงานกับนิชิกายะแล้วออกไปผมยังเสียดายเลย เสียดายนะครับเสียดายโอกาสทองมากๆเลยที่จะได้เรียนรู้บางสิ่งบางอย่าง ที่มันจะสามารถต่อยอดไปสู่ระดับโลกระดับเอเชียได้จริงๆ ซึ่งผมคิดว่านะ อย่างน้อยเราขึ้นระดับเอเชียให้ได้ด้วยแนวทาง Japan Way ซึ่งโค้ชนิชิกายะและโค้ชอิชิเขามีเถอะครับ และเข้ามาเรียนรู้กันเยอะ และสิ่งนี้เราจะต้องนะครับโดยเฉพาะฝ่ายเทคนิคของฟุตบอลไทยเนี่ย จะต้องศึกษาระบบ Japan Way อย่างจริงจัง ไม่ใช่ไม่ใช่ศึกษาแค่ระบบการอ่านนะ ไม่ใช่อ่านเฉยๆนะครับ คุณต้องตีความ Japan Way เนี่ยออกมาเป็นหลักปรัชญาให้ได้ ต้องต้องถึงขั้นระดับนั้นนะ เพราะว่าการการผลิตรถโตโยต้าผลิตรถมิตซูหรือว่าเทคโนโลยีของญี่ปุ่นเนี่ยที่เขาครอบครองตลาดได้นะ ในระดับ top ห้าของโลก เขามีวิธีคิดนะครับถึงขั้นระดับปรัชญาเขาพูดถึงเรื่องการชงชานะเขาพูดถึงเรื่องการใช้ดาบคาตานะในธุรกิจระดับหมื่นล้านแสนล้านเขานะ ต้องเข้าถึงจุดนั้นให้ได้ครับเหมือนในกับ Japan Way เนี่ย ถ้าหลอมรวมระบบนี้นะที่จะเป็นระบบที่มีความคิดลึกซึ้งอย่างนี้เข้ามาในระบบฟุตบอลได้ แน่นอนครับมันต้องมีธรรมนูญและความหนักแน่นอยู่ในใจกลางส่วนเด็กๆที่เป็นนักเตะพัฒนาขึ้นมามันก็จะหมุนเวียนผ่านมาผ่านไป ระบบนี้ต้อง support นะ นะครับหรือมันเหมือนกับเป็น main เนี่ย main วิธีคิดเนี่ย นะครับเหมือนเป็นเมนบอร์ดมีเหมือนเป็นหัวใจเหมือนเป็น ซี พี ยู ใหญ่ของระบบอ่ะมันต้องมีครับ จุดจุดนี้แหละครับผมคิดว่าหน้าที่ของ สมาคมฟุตบอลในโดยเฉพาะฝ่ายเทคนิคอย่าไปพึ่งกกทครับอันนั้นเขาทำงานตาม paper เขาทำงานแบบ นะครับในระบบเชื่อมต่อเนื่องกับกระทรวงกีฬาอย่าไปยุ่งกับเขาครับ สมาคมฟุตบอลเราเนี่ยควรพัฒนาเชิงลึกเรื่องนี้ทางด้านปรัชญาความคิดความหนักแน่นทางด้านการวิธีคิดและระบบเนี่ย ตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่าท่านดรชาญวิทย์ผลชีวินนะท่านเป็นด็อกเตอร์เนี่ยและผ่านชีวิตทั้งชีวิตของท่านเนี่ยอยู่กับฟุตบอลมา ผมเชื่อว่าท่านมีมีความคิดในระดับนี้ที่สามารถพัฒนาองค์กรนี้ได้ แม้กระทั่งนะครับคุณตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนก็สามารถทำได้ นะครับหลายคนครับหลายคน ที่สามารถทำได้เพียงแต่ว่าตรงนี้เราต้องกระตุ้นตรงนี้ด้วยคือมันต้องพัฒนากันทุกทุกอย่างนะ สมาคมฝ่ายเทคนิคก็ต้องพัฒนา โค้ชก็ต้องพัฒนานักเตะก็ต้องพัฒนาครับ แฟนบอลก็ต้องพัฒนาถ้าพัฒนาร่วมกันแล้วมันจะยกระดับขึ้นทั้งหมดครับ จุดนี้จะค่อยพูดกันไปนะครับเรื่องนี้มันยาว นะครับใครอยากสนใจเรื่องนี้ติดตามช่องผมครับเดี๋ยวผมจะพาท่าน มาพูดคุยกันเรื่องนี้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันไปเรื่อยๆในระบบนี้ครับ
Elephants D N A should go. วันนี้จนห้องคนที่ไม่ชอบชอบอะไรวันหาฉันหอบเป็นโค้ชไม่ชอบแล้วชอบอะไร
เวลานี้นะครับเป็นเวลาที่สมาคมฟุตบอลประเทศไทยกำลังยากลำบาก
ไม่อาจ ใจมันคงมุ่งมั่นเอาหัวใจมาวัดกัน
เป็นเวลาที่โค้ชทุกคนกำลังทำหน้าที่อย่างเต็มสูบ
ไม่ด้อยกว่าใครของการฟุตบอล
นะในทุกรุ่น สิ่งเดียวที่เราจะทำได้ตอนนี้คือกำลังใจ
นะพอคุณระดับฟุตบอลระดับสมองอาจจะไม่ช่ำชองคือลองสบายสบายเมืองไทยใช่เข้ามาสร้างเข้ามาเพื่อทมทางสร้างมิติสร้างทุกอย่างในวงการฟุตบอลสร้างแพ้จะชันการสอนระดับฟุตบอลให้ช้างศึก มองบอลระดับใหม่อาจไม่ซ่าอาจไม่เฟี้ยวเรารักอิชิอิคนเดียวแล้วใครจะทำไมอยู่ไปอีกแบบปีอยู่จนช้างศึกมีบารมีมากพอจะเติมต่ออนาคตที่สดใสอยู่ไปอีกแบบปีให้บอลไทยถึงจะที ดี เอ็น เอ็น ช้างศึกคนจะไป Stay for another eight years, stay until the war elephants have enough charisma to continue their bright future. Stay for another eight years. Let Thai football reach the point where the war elephants D N A should go.